สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพอกันคือเก่าเนาะทางสองสาวลงบ้านนาเด้อพี่น้อง อยู่โคกอยู่ป่าเด้อมื้อนี้ เป็นเด็กเลี้ยงงัวตามเคยเนาะ แดด แดดฮ้อนแฮงพี่น้อง กาก้อนเมฆกาลายอยู่เนาะก้อนเมฆนะแต่ บัดมันแดดบัดใดแล้วกาเอาซะจนมัน ฮ้อนแหมไปเบิดเลย ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย หลายคนเพิ่นก็ทักถามกันเข้ามาว่าสลงฝนตกบ่จังซะ ก็บ่ได้ตกเนาะพี่น้องตกตั้งแต่มื้อใดวะคืน เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ตกตั้งแต่คืนก่อนๆพู้นตกค่ะพี่น้อง ส่วนมื้อนี้ก็ ส่วนมื้อนี้ก็มีเห็นครึมๆแน่เนาะแบบบางก้อนเมฆก็แบบคล้ายคือก้อนฝนหั้นนะพี่น้อง มักมาซนเลยเลยนะหมอนี่ คล้ายคือก้อนฝนนั่นแหละพี่น้องแต่ก็ ยังบ่ทันตกเถื่อเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่ตกมื้อนี้ค่ะ หักก็คือสิบ่ตกดอกคันตกก็คือสิบ่แฮงหั้นแหละพี่น้อง งัวนี่ก็ป่วงแต่น้ำหมักกะบก แล่นตั้งแต่หน้ามาจนฮอดพี่ มาฮอดพี่แล้วก็สิไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันแล่นน้ำหมักกะบก หมักแค่ได้หมักกระบกเพิ่น ขึ้นไปอีกแล้วไปทางอีกแล้ว ทางนำทางอีกแล้วพี่น้อง ไปสิแล่นไปใช้หมักกระบกคือเก่าหั่นแหละ หวนอยู่ แต่ละมื้อนี่คันบ่ได้กินหมักกระบกแล้วก็คือบ่ได้กินหญ้านะ คันได้กินหมักกระบกแล้วก็ยังว่าเออ จังหากินหญ้าเนาะ โอ้โหโอ้แห้งคัก <laughs> ดื้อขนาดเลย พากันมาย่างโซ่หุ่นอยู่ในทางนี่แหละพี่น้อง สิไปใส่เข่าเขาแล้วได้บาดนี้ ย่างสะงกสะงกไปพี่น้องเอ้ยคันมันอยู่กินหญ้าก็คือสิบ่เมื่อยดอกเนาะ อันนี้ละป่วงอยู่ แบบว่ามากัดสองสามคำสองสามคำแล้วก็ ไป กัดแล้วก็ไปกัดแล้วก็ไปหั้นนะพี่น้อง ส่วนลายกับพี่แหละ นี่ มักมากินแท้ๆแคมเผากับเจ้านี่ มีแต่ตัวขี้ดื้อเนาะงัวเนี่ยโอ้ย จะนเอาเขาสิผูกเพิ่นไว้เลย กินยับมายับมา จักหญ้าหยังอันนี้ก็บ่ฮู้ชื่อเพิ่นคือกันเนาะ คือว่าเฮาต้อง ลัดคนละแจละมุมเนาะพี่น้องจังสิได้แพ้เพิ่น เพราะว่า งัวเฮามันก็ค่อนข้างขี้ดื้อแน่จักหน่อยเนาะ ก็บ่ได้จักหน่อยแล้วแหละ หลายเติบ อันนี้ก็เข้าเข้าหน้าใกล้หั่นแหละพี่น้อง ยังบ่ทันได้ออกนะ ส่วนข้าวหน้าของก็สิได้เกี่ยวเลย ซิ่งกันไปเลยๆนะอันนี้บ่ได้มีพี่สังดอก มีแต่สวนกันไปอย่างเดียว โห บุกไปอึกกระทึกผู้ตำกันไปเลยๆ ส่วนข้าวหน้าอันนี้ปีกายนี่สุเพิ่นกะ หว่านเอาเนาะ ปีนี้งามอยู่นะ งามกว่าปีแต่เก่าเนาะ แต่กี้ก็มีแต่มาเลี้ยงในนี่แหละพี่น้องเอ้ย เขาหาก็สิมาเฮ็ดเอานี่นาก็ได้ มันเลยบ่มีบ่อนเลี้ยงงัวบ่อนเลี้ยงงัวก็เลยแคบ สั้นกะบ่กว้างๆนึง เลี้ยงแป๊บเดียวก็อิ่มเนาะ ย่างมาแล้วก็ย่างไปย่างมาแล้วก็ย่างไปงัวก็ได้ ส่วนแม่ข้อยก็เป็นผู้ถือมักกะทุนพี่น้อง <laughs> ยิงจนกระดอนมาใส่ตาข้อยเลย <laughs> ยิงบ่ได้เป็นก็อยากยิง ยิงใส่งัวสิถือคนคน ยิงบ่ได้เป็นดอก <laughs> กันถือก้อยนี่ก็ก็ให้อย่างเมื่อแล้วแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ยิงมือนะเกือบถึงหน่วยตาข้อย กินไวๆเด้อมันแดดมาเลยนี่ ตอนนี้สิเพิ่นก็เริ่มอยู่แหละพี่น้อง แต่ก็อ้วนไปอ้วนมาแหละเนาะอยากกินแจนะแล้วก็ไปแจปูนปู เน่เริ่มไปละ ส่วนแม่ปู่คนนั้นนะ พาไป ตอนนี้ข้อยก็เริ่มคือกันพี่น้อง เริ่มอยากนอนแล้ว <laughs> นั่งเบิ่งงัวก็เริ่มอยากนอนแล้วพี่น้องจะนอนเขาก็ รับงัวไปลักกินข้าว <laughs> พูนส่วนอีแม่ก็อยู่เบื้องนั้นเนาะ หญ้าก็ตะกี้หาเขียวเขียว แต่ค่ะฝนบ่ตกนี่ก็เริ่มเป็นอะหยังล่ะแดง มันยังบ่ทันป่งใหม่เนาะ มันเลยนานอิ่มงัวก็ได้ เพราะว่ามันหลายเจ้าพี่น้องเอ้ยปุ๊ ส่วนงัวป้าก็ยังบ่ทันได้ออกแต่คอกซ้ำ บัดเพิ่นออกก็เพิ่นสิเลี้ยงเลาะมาแถวนี้หั้นแหละพี่น้อง งัวเลาแฮ่งหลายโต พู้นพี่น้องส่วนส่วนนั่นกะ งัวเนาะงัวสุเพิ่นปล่อยแหละ ก็คือมาเลี้ยงเลาะไปนี่แหละสุเพิ่นกะ หลายเด้องัวเขาเจ้า แล้วก็ยังอีกเนาะปุ๊ยังอยู่คอกก็ยังบ่ได้ ปล่อยอีก งัวหลายเจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เที่ยวแต่แล่นมาใส่คัน หญ้าก็บางเบิดเลยเนาะพี่น้องเพราะว่ากินอยู่คุมื้อหั้นนะ แม่นสิมีแต่งัวเฮา ส่วนข้อยก็นั่งท่าอยู่นี่แหละพี่น้องนั่งลัดอยู่นี่แหละจักหน่อยงัวก็เจ้ามางัวข้อยมันก็อยากไปนำงัวเขาเนาะ อยากมีหมู่ค่ะมั้งขนาดคนเฮาก็ยังอยากมีหมู่เนาะ ผู้นี้ก็ใหญ่แล้วก็ยังญาติกินนมแม่อยู่ จังนั้นแม่เพิ่นก็ให้เพิ่นแล้วพี่น้อง ให้ก็ให้ลูกใครอยู่อันนี้ให้ลูกเพราะว่าไปหาตำผู้อื่นพี่น้อง ไปหาตำตัวน้อยๆให้ได้หาซนหาอิหยังเขา แม่ข้อยก็จักสิไล่ไปทางใดเนาะ ไล่ไปทางใดแม่ ไล่ลงนาเนาะ ตอนนี้งัวก็เจ้ากำลังมาแล้วพี่น้องซุมเฮาก็สิไล่งัวซุมเฮาลงไปเมื่อหน้าพุ่นแหล้วเนาะย่านงัว แล่นไปนำเขาเจ้าหั่นแหละพี่น้องเข้าไปไกล บ่ได้หลายนึงเป็นสาวสามสิบสี่ห้าสิบโตพู้นจัก สองเจ้าบ่หรือสามเจ้า ชวนกันไปแล้วบัดนี้ ไล่ลงนานะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเที่ยงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปะสุเพิ่นกินอยู่นี่แหละเนาะ โอ้ แถวพุ่นแหละแถว ตะลุ่มตะล่างแถวอัน ไหนาแหละไหนา ไหนาก็เบิดเป็นไห้แล้วย้อนงัวเนาะพี่น้อง เที่ยงพอดีเนาะ ก็ซุมเฮาก็ขึ้นมาพักผ่อนนั่นแหละ กินข้าวกินน้ำแล้วก็จังสิไปเลี้ยงต่อแล้วก็ สิเมื่อเนาะส่วนงัวก็คือสิเอาไว้อยู่หน้านี่แหละเพราะว่า อยู่เฮือนมันเปื้อนแหละฝนตก ก็เลยเปื้อนพี่น้อง ซุมเฮาก็ หากินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้พี่น้องก็บ่จักว่าสิกินกับพี่สัง ส่วนข้อยก็สิเมื่อบ้านพู้นแหละเนาะเมื่อเอาน้ำกินน้ำกินเบิด ฮ้อนฮ้อนแดดพี่น้อง คิดว่าฝนสิตกอะมื้อเช้านี่ฮะก้อนเมฆคือว่ามีแต่ก้อนคือ คือก้อนเอาฝนมาหั่นเดะ บัดนี้พาดจองปางเบิดแหละ ก้อนมีฝนหาเบิดแหละพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลง บ้านนาเนี่ยเด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวหลง เมื่อยแฮง พอกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย